สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาสำรวจน้องนกที่บ้านของเราค่ะ กรงนี้นะคะ ลูกนกลงจากรังสองตัวค่ะ นี่คือลูกนกที่ลงจากรังนะคะ ส่วนตัวนี้พ่อนกค่ะ แม่นกอยู่ในรังนะคะ วันนี้เราจะจับนกสองตัวนี้ออกจากกรงนี้เพื่อให้เขาหาอาหารกินเองค่ะ ส่วนพ่อนกกับแม่นกก็จะผลิตลูกนกต่อไปนะคะ นกที่ทุกคนเห็นเนี่ยอายุประมาณ สามสิบห้า วันค่ะ ถ้าน้องนกสามารถหาอาหารกินเองได้บินเองได้นะคะ เราก็ต้องแยกลูกนกออกจากรังนะคะ เดี๋ยวกิกกี้จะพาทุกคนดูว่าหลังจากที่ลูกนกสองตัวนี้ลงจากรัง แม่นกอยู่ในรัง มีไข่หรือยัง เราจะต้องมีตัวช่วยนะคะ นี่คือแม่นกค่ะ มีไข่ละสองฟองนะคะ พ่อนก ส่วนสองตัวนี้เป็นลูกนกที่ลงจากรังค่ะ ดูน้องสดใสมา แอบส่องน้องนกเราด้วยนะ นี่คือลูกนกที่อายุ สามสิบห้า วันนะคะ ช่วงนี้พ่อนกจะยังป้อนลูกนกอยู่นะคะ แต่แม่นกจะไม่ป้อนนะคะ เพราะว่าแม่นกจะต้องดูแลลูกนกคอกใหม่ ซึ่งตอนนี้กำลังมีไข่นะคะ กำลังออกไข่ เป็นลูกนกคอกต่อไปค่ะ สำหรับนกในรังนี้นะคะ ใครสนใจเราก็พร้อมพ่อแม่และไข่ให้เลยค่ะ ยกกรงยกรังได้เลยนะคะ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเลี้ยงอยากจะได้แบบจัดเต็มยกชุดนะคะ ที่บ้านเราก็พร้อมจัดสรรให้ค่ะ ส่วนรังนี้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แม่เลี้ยงเดี่ยว ตอนนี้เลี้ยงลูกหนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะคะ มีลูกนกสามตัว แม่นกคือตัวนี้ค่ะ ส่วนพ่อนกคือตัวนี้นะคะ เราใช้พ่อนกหมุนเวียนค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้แม่นกรังนี้ก็มีลูกทั้งหมดสามตัวค่ะ แม่นกตัวนี้เอาใจยากมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราใช้พ่อนก เอ่อ ให้กับแม่นกตัวนี้ แม่นกตัวนี้ก็ไม่ยอมเลือกค่ะ ไม่ยอมเลือกแล้วก็ไม่ยอมผสมพันธุ์นะคะ แต่พอเราเอาพ่อนกตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์นกหงส์หยกมาผสมพันธุ์ก็ชอบตัวนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกในหลังนี้นะคะ ส่วนกรงนี้นะคะ วันนี้น่าจะมีลูกนกที่ลงจากรัง ตัวนี้ตัวที่หนึ่ง และตัวนี้ตัวที่สอง ส่วนตัวสี สีเหลือง ไปไหนล่ะ ส่วนนกตัวสีเหลืองนี้เป็นแม่นกนะคะ เป็นแม่นก ตอนนี้เหลือลูกอยู่ในรังนี้สามตัว โอ้ ลูกดกแล้วเนี่ย รังนี้มีลูกห้าตัว นี่คือตัวที่หนึ่ง ตัวสีฟ้า อันนี้คือพ่อนกนะคะ แล้วก็ลูกนกสามตัวอยู่ในรัง แม่สีเหลือง พ่อสีเขียว ลูกออกมา สีฟ้า สีผสม และอีกสามตัว เหมือนกัน สาม สี่ และห้าค่ะ รังนี้มีลูกห้าตัวนะคะ อืม ลูกดกเหมือนกันนะเนี่ย แม่นกตัวสีเหลืองตัวนี้ค่ะ ส่วนกรงนี้นะคะ เราเอาพ่อนกกลับเข้ามาผสมกับแม่นกตัวนี้ ซึ่งเป็นแม่น้องไมโล ตอนนี้มีลูกคอกที่สี่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้นกตัวเมียซึ่งเป็นตัวสีเหลืองตาแดงเนี่ย เป็นนกสาวนะคะ เราเอามาจับคู่กับตัวนี้ ปรากฏว่ามีลูกนะคะ มีลูกคอกนี้คอกที่สี่ มาดูว่ามีไข่หรือยังนะคะ มีไข่สี่ฟองสำหรับแม่นกคอกที่สี่นะคะ คือแม่น้องไมโลนี่แหละค่ะ ส่วนคู่นี้ไม่มั่นใจว่ามีไข่หรือยังนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีลูกแล้วเราเอาลูกออกมาแล้ว ยังไม่มีไข่ ส่วนรังนี้นะคะ แม่นก แม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เดี๋ยวกิกกี้นึกก่อนว่าพ่อนกคือตัวไหน อ๋อ จำได้ละ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูลูกนกก่อนนะคะ เป็นแม่นกเลี้ยงเดี่ยวตอนที่เขามีไข่เนี่ย กิกกี้จับพ่อนกกลับไปไว้รังเดิมนะคะ มาดูว่าตอนนี้เขามีลูกแล้วเขาสามารถเลี้ยงลูกได้กี่ตัวค่ะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวค่ะทุกคน มีลูกสามตัว แม่ตาแดงนะคะ สีเหลืองตาแดงค่ะ มาดูพ่อนกนะคะ พ่อนกคือตัวนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้เราเอาไปเข้าคู่กับรังที่มีลูกสามตัวเนี่ยนะคะ พอเขามีไข่กิกกี้ก็เอากลับมาผสมกับแม่นกของน้องแม่ไมโลเนี่ยนะคะ ตอนนี้แม่น้องไมโลมีไข่แล้วค่ะ ส่วนรังนี้นะคะ มีพ่อนกคอยดูแล ตอนนี้ ในรังนี้มีลูกกี่ตัวทุกคน หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามตัวนี่แหละค่ะทุกคน สามตัวนะคะ นี่นะคะ เพิ่งมีลูกสองตัวค่ะ น่าจะเพิ่งฟักออกจากไข่วันนี้นะคะ หนึ่งตัวสองตัว ส่วนสองตัวนี้คือพ่อกับแม่นกนะคะ และวันนี้นะคะ ที่กิกกี้อยากรู้มากที่สุดคือพ่อนกตัวนี้ ก่อนหน้านี้กิกกี้เอามาผสมพันธุ์กับแม่นกที่เอามาจากบ้านที่อุบลค่ะ เนื่องจากว่าไม่มีใครเลี้ยงค่ะ กิกกี้ก็เลยเอากลับมาเลี้ยงเอง พูดเรื่อง เอ่อ เลี้ยงนกก็ตั้งใจว่าจะดูแลแม่นกตัวนี้อย่างดีเลยนะคะ เป็นนกตัวเดียวที่เหลือจากการที่กิกกี้เอาพ่อแม่พันธุ์นกไปเลี้ยงที่อุบล เอาไปให้แม่เลี้ยงค่ะทุกคน ให้แม่กิกกี้เลี้ยง แต่แม่แม่กิกกี้เลี้ยงนกไม่เป็นค่ะ ก็มีนกประมาณเกือบห้าสิบตัวค่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ จากนกห้าสิบตัว วันที่กิกกี้เดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่ ปรากฏว่าเหลือแค่ตัวเดียวค่ะ คือตัวนี้นะคะ เหลือตัวนี้ตัวเดียว ทำให้กิกกี้ตัดสินใจเอากลับมาที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ เป็นนกตัวเมียค่ะ และหลังจากนั้นกิกกี้ก็เอามาเข้าคู่กับนกตัวนี้นะคะ ปรากฏว่าเจอกันครั้งแรกก็ชอบกันเลยนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าตอนนี้มีลูกหรือยัง เดี๋ยวกิกกี้ดูก่อนนะ อ๋อมีไข่ มีไข่แล้วนะคะ น่าจะยังไม่ฟักออกมาเป็นตัว ตั้งใจว่าจะดูแลตัวนี้อย่างดีเลย เป็นแม่พันธุ์ที่มีความทรงจำนะคะ จากนกห้าสิบกว่าตัว เหลือแค่ตัวนี้นะคะ กิกกี้ก็ไม่มั่นใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร อาจจะเป็นไปได้ว่า อ่า ไม่ชอบเลี้ยงนะคะ ก็เลยปล่อยนกไว้ ทำให้นกรอดมาแค่ตัวเดียว คิดแล้วก็เสียดาย แต่ก็ผ่านมาแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ผ่านมาแล้วผ่านไป เราก็ดูแลตัวที่เหลือให้รอดต่อไปนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมของครอบครัวคนเลี้ยงนกจังหวัดมหาสารคามนะคะ เราเลี้ยงนกหงษ์หยกมามากกว่า สิบสาม ปีค่ะทุกคน ก็ถือว่าประสบการณ์เยอะ แต่อาจจะมีความรู้ไม่เยอะนะคะ ก็มาแชร์แบ่งปันเรื่องราวเล็กๆให้กับเพื่อนๆที่เลี้ยงนกเหมือนกันค่ะ ก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงนกนะคะ ได้เห็นน้องนก ได้เห็นลูกนกก็มีความสุขแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกิกกี้นะคะ วันนี้ลาทุกคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ